แต่อยู่ในโลก แม้จะไปในที่ใดก็ตามในส่วนกาย ก็ไปในมนุษย์โลก ส่วนจิตใจ ไปตามธรรมะของใครของมัน ส่วนสกลกายไม่แน่นอน แต่ก็แน่นอนอยู่ใน มนุษย์โลก ในเวลาที่ไม่สิ้นลมปราณ โลกทั้งปวงเลื่อนลงมาเป็นโลกเดียวกัน โลกที่เกี่ยวกับ มหาภูตธาตุ ก็มีธาตุดินน้ำไฟลม มีวิญญาณเป็นผู้ครองสิง มนุษย์โลก เทวโลก พรหมโลกสัตว์โลก ก็มีดินน้ำไฟลม เป็นตัวประธานเป็นมหาภูตธาตุ เป็นมหาภูตธรรม สัตว์ทั้งหลาย ผู้ท่องเที่ยวอยู่ในโลก ดินโลกน้ำโลกไฟโลกลมเหล่านี้ จัดเข้าในสังขารโลกโลกคือสังขาร เกิดขึ้นมาแล้วก็แปรปรวนและแตกสลายไปเป็นยุคๆเป็นรอบๆอยู่เป็นเนืองนิดไม่ขาดสาย สังขารหากเกิดขึ้น สังขารหากตั้งอยู่สังขารหากแปรปรวน สังขารหากดับไป มีเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้น มีแปรปรวนเป็นท่ามกลาง มีดับเป็นสุดท้าย แต่ก็วนไปวนมากันอยู่อย่างนั้นเรียกว่าโลกกลม กลมเพราะวนเพราะวนเวียน เกิดขึ้นแล้วแปรปรวนแตกสลาย ติดต่อกันอยู่ไม่ขาดสาย ของละเอียดก็เกิดขึ้นอย่างละเอียดแปรปรวนอย่างละเอียด แตกสลายไปอย่างละเอียด ของหยาบก็เกิดขึ้นอย่างหยาบแปรปรวนอย่างหยาบหยาบแตกสลายไปอย่างหยาบหยาบ วนเวียนกันอยู่อย่างนี้ นอกจากสังขารไม่มีอันใดจะเกิดขึ้น และไม่มีอันใดจะแปรปรวน และไม่มีอันใดจะดับไป สังขารเท่านั้นเกิดขึ้น สังขารเท่านั้นแปรปรวน สังขารเท่านั้นดับไป อนิจจังเท่านั้นเกิดขึ้น อนิจจังเท่านั้นแปรปรวน อนิจจังเท่านั้นดับไป ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นแปรปรวน ทุกข์เท่านั้นดับไป ก็มีความหมายอันเดียวกัน อนิจจตาธรรมเท่านั้นเกิดขึ้น อนิจจตาธรรมเท่านั้นแปรปรวน อนิจจตาธรรมเท่านั้นดับไป อนิจจตาธาตุเท่านั้นเกิดขึ้น อนิจจตาธาตุเท่านั้นแปรปรวน อนิจจตาธาตุเท่านั้นดับไป ก็มี ความหมายอันเดียวกัน อนิจจตาธรรมเท่านั้นครองโลก ทุกขตาธรรมเท่านั้นครองโลก อนัตตาธรรมเท่านั้นครองโลก ก็มีความหมายอันเดียวกัน จะหั่นห่ำสังขาร ให้เป็นไปอย่างไรก็เป็นไปไม่ได้ มีหน้าที่จะรู้ตามเป็นจริงด้วย แห่งมโนภาพแห่งสติปัญญาภาพ จะพิจารณาตามเป็นจริงด้วย จะหลุดพ้นจากความหลงด้วย จะไม่ยืนยันเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์เป็นบุคคลด้วย เพราะสิ่งเหล่านี้ ไม่ปฏิญญาว่าจะอยู่ในอำนาจของท่านผู้ใด ไม่ได้ยืนยันว่าข้าพเจ้าเป็นสังขารท่านผู้ใด ไม่ได้ยืนยันว่าข้าพเจ้าเป็นธาตุของผู้ใด ไม่ได้ยืนยันว่าข้าพเจ้าเป็นธรรมของผู้ใด เป็นอยู่อย่างนั้น ไม่ขาดสายไม่ขาดระยะประจำโลกอยู่ ไม่ได้อิโนอิเนกับ ผู้ที่ยึดถือเอาเป็นเจ้าของ สกลกายก็อันเดียวกัน สกลกองนามรูปก็อันเดียวกัน ไม่อิโนอิเนกับผู้ยึดถือเอาเป็นเจ้าของ และไม่ปฏิเสธและไม่ปฏิญญาณกับใครด้วย เป็นจริงอยู่อย่างนั้น ยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง เธอทั้งหลายจงรู้ตามเป็นจริงเถิดพระบรมศาสดา จิตใจของเธอทั้งหลายเคยยึดมั่นถือมั่นหากจะปล่อยเองวางเองไปตามสภาพดอก เนตังมะมะเนโสหมัสสมินเมโสอัตตาติ รูปก็ดีเวทนาก็ดีสัญญาก็ดีสังขารก็ดี ที่บัญญัติว่ารูปขันธ์นามขันธ์ที่บัญญัติว่าสังขาร ที่บัญญัติว่าโลก ที่บัญญัติว่าทุกข์ ท่านทั้งหลายจงรู้ตามเป็นจริงเถิดส่งคืนเถิด ส่งคืนความเข้าใจผิดของตนเถิด ธาตุก็ส่งคืนให้ธาตุ ธรรมก็ส่งคืนให้ธรรม ที่บัญญัติว่าขันธ์ก็ส่งคืนให้ขันธ์ เธอทั้งหลายอย่าเข้าไปสอดแทรกยึดถือเอาเป็นเจ้าของ ถ้าเธอทั้งหลายเข้าไปสอดแทรกยึดถือเอาเป็นเจ้าของแล้ว เมื่อไม่อยู่สมประสงค์ เธอทั้งหลายจะดิ้นดิ้นรนกวัดแกว่ง จิตใจของพวกเธอก็เดือดร้อนสิ่งเหล่านั้นไม่รู้อิโนอิเหน่อะไร ดินก็ส่งคืนให้ดินน้ำก็ส่งคืนให้น้ำ ไฟก็ส่งคืนให้ไฟตามสมมุติ ลมก็ส่งคืนให้ลมตามสมมุติที่เรียกว่ารูปประโลกที่เรียกว่ารูปประขันธ์ ที่เรียกว่ารูปประธาตุ เวทนาสุขทุกข์อุเบกขาก็ดี สัญญาก็ดี สัญญาจำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรสจำโผฏฐัพพะจำธรรมารมณ์ก็ดี สังขารที่ปรุงแต่งแห่งจิตก็ดี วิญญาณที่รู้จากทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ดี เธอทั้งหลายจงส่งคืนเสียเถิด อย่าไปจี้ไปปล้นเลย จงปล่อยวางตามสภาพเสีย ถ้าหากว่าเธอมายึดถือเอาเป็นเจ้าของแล้ว ความเดือดร้อนของเธอทั้งหลายก็จะไม่มี ถ้าหากว่าเธอทั้งหลายยึดถือเอาเป็นเจ้าของแล้ว ความเดือดร้อนของพวกเธอทั้งหลายก็มี เพราะรูปก็ดีเวทนาก็ดีสัญญาก็ดีสังขารก็ดี ดุจเหมือนหัวฝี เกิดขึ้นแล้วก็แปรแตกสลายไป หรือเหมือนต้นกล้วย หรือเหมือนต่อมน้ำ หรือเหมือนภาชนะดิน เวทนาสัญเวทนานี้สัญญานี้ดับเร็วนัก เหมือนพยับแดด สิ่งที่เกิดขึ้นแปรปรวนและแตกสลายบรรจุอยู่ในโลกนี้แล้ว เธอทั้งหลายจงหัดให้รู้ตามเป็นจริงเถิด ยะถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถพัง จงส่งคืน จาโคปเตนิสโคมุตติอนาลโยอย่าได้อะไรเลย อย่ายึดถือว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์เป็นบุคคล จงทำจิตใจของพวกเธอให้ว่าง ว่างจากสัตว์จากบุคคลเสียเถิด นิมิตทั้งหลาย ก็คือรูปนิมิตนั่นเอง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นนิมิตฝ่ายนาม ดินน้ำไฟลม เป็นนิมิตฝ่ายรูป นิมิตทั้งหลายเหล่านี้แหละ เกิดขึ้นแล้วแปรปรวนและแตกสลาย จงพิจารณาด้วยปัญญาชัด สมมุติเธอทั้งหลายจงส่งคืนตามสมมุติเถิด วิมุตติเธอทั้งหลายก็ส่งคืนตามวิมุตติ พวกเธออย่าเข้าไปสอดแทรกในส่วนทั้งสอง เมื่อพวกเธอเข้าไปสอดแทรกในส่วนทั้งสองแล้ว อุปาทานของพวกเธอก็ยึดแน่น เมื่ออุปทานของอุปทานของพวกเธอก็ยึดแน่นเข้าแล้ว ชาติภพก็เกิดขึ้นในที่นั้นทันที กามภพรูปภพอรูปภพก็เกิดขึ้นในที่นั้นทันที เมื่อเธอทั้งหลายไม่เข้าไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของแล้ว สิ่งทั้งปวงก็อยู่ตามสภาพ จิตใจของพวกเธอทั้งหลายก็อยู่ตามสภาพธรรมทั้งหลายก็อยู่ตามสภาพ ไม่ไปจี้ไม่ไปปล้นกันไม่ไปลักถักถอนกัน รูปก็เป็นแต่สักว่ารูป เสียงก็เป็นแต่สักว่าเสียง กลิ่นก็เป็นแต่สักว่ากลิ่น รสก็เป็นแต่สักว่ารส ลิ้นก็เป็นแต่สักว่าลิ้น กายก็เป็นแต่สักว่ากาย โผฏฐัพพะมากระทบกายก็เป็นแต่สักว่าโผฏฐัพพะมากระทบกาย ใจก็เป็นแต่สักว่าใจ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เป็นเพียงจิตตานุปัสสนาเท่านั้น ธรรมก็เป็นแต่สักว่าธรรม เป็นเพียงธรรมานุปัสสนาเท่านั้น เธอทั้งหลายอย่าเป็นผู้เป็นนักจี้นักปล้น จงปล่อยวางเสียเถิด ภาระจะหมดไป ปัจจุบันอดีตอนาคต เธอทั้งหลายจงรู้ตามเป็นจริง อดีตก็คือกองรูปขันธ์หรือนามขันธ์ที่ล่วงมาแล้ว อนาคตก็คือกองรูปขันธ์นามขันธ์ที่ยังไม่มาถึง ปัจจุบันก็คือกองรูปขันธ์นามขันธ์ที่กำลังเป็นอยู่ เธอทั้งหลายจงปล่อยวางเสียเถิด จึงเป็นธรรมอันสูง จึงเป็นจิตใจอันสูง จึงเป็นมหาศีล จึงเป็นมหาสมาธิ จึงเป็นมหาปัญญา จึงเป็นมหาวิมุตติ จึงเป็นมหานิพพาน ลมเข้าลมออกก็เป็นแต่สักว่าลมเข้าลมออกคือรูปขันธ์ ความเสวยอารมณ์ในเวลาลมเข้าลมออกอยู่ก็เป็นแต่สักว่าเวทนาขันธ์ สัญญาความจำว่าลมลมก็เป็นแต่สักว่าสัญญา สังขารปรุงแต่งในเวลาลมเข้าลมออกในขณะจิตที่นึกคิดไปทางดีก็ดีทางชั่วก็ดีก็เป็นแต่สักว่า สังขาร วิญญาณความรู้ในทางธรรมอารมณ์ก็ดี ในทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ส่งมาในปัจจุบันหรืออดีตอนาคตก็ดี ก็เป็นแต่สักว่าเท่านั้นไม่อยู่ในอำนาจของใครดอก แต่สัตว์ทั้งหลายที่มีอวิชชาตัณหาอุปาทาน เข้าไปจี้ไปปล้นไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของ สิ่งใดที่มีผู้เข้าไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของ สิ่งนั้นจะเป็นของไม่มีโทษ ย่อมไม่มีในโลก ธรรมชั้นสูง อริยธรรม รูปขันธ์นามขันธ์เป็นของว่างจากสัตว์จากบุคคลไม่ใช่ตัวตนเราเขาดังที่สมมุติโดยจริงจัง สมมุติกันใช้อยู่ในโลกเท่านั้น ตลอดถึงผู้รู้ทั้งในปัจจุบัน ผู้รู้ในอดีตผู้รู้ในอนาคตผู้รู้ในปัจจุบัน ผู้รู้ทั้งสามการนี้ เป็นอนัตตาธรรม ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ท่านทั้งหลายจงรู้ตามเป็นจริงเถิด อย่าไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของ กายเป็นแต่สักว่ากายเวทนาเป็นแต่สักว่าเวทนา จิตเป็นแต่สักว่าจิตธรรมเป็นแต่สักว่าธรรม ส่งคืนหมด ส่งคืนไว้ตามเดิมสมมุติก็ส่งคืนตามสมมุติวิมุตติก็ส่งคืนตามวิมุตติ มืดก็ส่งคืนให้มืดสว่างก็ส่งคืนให้สว่าง โง่ก็ส่งคืนให้โง่ฉลาดก็ส่งคืนให้ฉลาด ไม่ไปสอดแทรกยึดถือ เอาโง่เป็นเราเราเป็นโง่ ไม่สอดแทรกไปยึดถือเอา ฉลาดเป็นเราเราเป็นฉลาด ภาระทั้งหลาย ของพวกเธอจะหายไป เอสาวันโตทุกขสะย่อมเป็นที่สุดแห่งกองทุกข์ ภาระไม่มีในท่านผู้ใด ผู้นั้นปลงภาระแล้ว ภาระจะไม่มีก็เพราะเห็นอนัตตาธรรมชัด บาปก็ส่งคืนให้บาปบุญก็ส่งคืนให้บุญ ไม่เข้าไปสอดแทรกยึดถือเอาเป็นเจ้าของ ใจก็ส่งคืนให้ใจธรรมก็ส่งคืนให้ธรรม รู้ก็ส่งคืนให้รู้อย่าเข้าไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของ เห็นก็ส่งคืนให้เห็นอย่าไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของ เห็นก็เป็นแต่สักว่าเห็นรู้ก็เป็นแต่สักว่ารู้ทั้งอดีตทั้งอนาคตทั้งปัจจุบันด้วย เมื่อเธอทั้งหลายเห็นชัดด้วยปัญญาอย่างนั้น ความเดือดร้อนของพวกเธอก็หายไป ไม่มีประตูจะมาอีก นั่งก็ให้รู้จักตามนั่ง ตามสมมุติ แต่ไปอย่าไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของ นอนก็ให้รู้จักว่านอนแต่อย่าไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของ เป็นแต่สักว่าธาตุว่าธรรมว่าขันธ์เท่านั้น จิตก็เป็นแต่สักว่าจิตอย่าไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของ ถ้าไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของเมื่อจิตไม่สมประสงค์ก็จะเดือดร้อน เมื่อสมประสงค์ก็จะติดอยู่ เหตุฉะนั้นท่านจึงบัญญัติว่า รูป จิตเจตสิกนิพพาน จิตไม่ใช่นิพพานนิพพานไม่ใช่จิต รูปจิตเจตสิกนิพพาน ผู้มายึดมั่นถือมั่นในจิต จิตก็ไม่มีพิษ ถ้ามีผู้ยึดถือเอาเป็นเจ้าของแล้วจิตก็ต้องมีพิษ ถ้ามีความหลงสัมปยุต เพราะมีกิเลสสัมปยุต จิตจะเด่นดวงสักเพียงใดก็ตามอย่าไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของ จิตจะโง่เขลาสักเพียงใดก็ตามอย่าไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของทำชั้นสูง เราอยู่เหนือจิต เราบังคับจิตได้ พระบรมศาสดา เราไม่เราไม่ได้อยู่ใต้อำนาจของจิต เรารู้จิตตามเป็นจริงของจิต เรารู้ธรรมตามเป็นจริงของธรรมแล้วเราส่งคืนทั้งสองอย่าง เราไม่ไปจี้เราไม่ไปปล้น เรารู้ทั้งอดีตด้วยเรารู้ทั้งอนาคตด้วย เรารู้ในเราเรารู้ผู้รู้ในอดีตผู้รู้ในอนาคตผู้รู้ในปัจจุบัน ผู้รู้ทั้งสามการนี้เราไม่ไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของ เมื่อเราไม่ไปยึดถือเอาผู้รู้ทั้งสามการเป็นเจ้าของแล้ว เราก็ดับรอบโลกแล้ว วิญญาณปฏิสนธิของเราก็ไม่มีอะไรอะไรที่จะไปตั้งอยู่ ไม่มีอะไรอาวรณ์ที่ไหน เราข้ามความหลงด้วยวิธีนี้ เราทำลายอวิชชาด้วยวิธีนี้ เราทำลายตัณหาด้วยวิธีนี้ เราทำลายอุปทานด้วยวิธีนี้ ด้วยปัญญาอันชัด เราทำลายกรรมและผลของกรรมด้วยวิธีนี้ เราทำลายเหตุด้วยวิธีนี้ เราทำลายผลด้วยวิธีนี้ เราจึงอยู่เหนือเหตุเหนือผล จึงไม่เป็นเปรตเฝ้าเหตุเฝ้าผล ปัญหาของเราจึงหมดไป ไม่สอดแทรกตนเองมาให้เป็นทุกข์ ทำชั้นสูงที่สุดนี่ เหตุฉะนั้นหลวงปู่มั่น ท่านจึงปรารภว่าบางแห่ง สมาธิล้วนๆก็มีรสนิดเดียว เท่ากับไม้ชำระฟันท่านพูดอย่างนั้นในที่พูดนี่ท่านไม่ได้พูดประมาทธรรมะ ท่านพูดตามเป็นจริงของธรรมะชั้นสูงนี่ เหตุฉะนั้นพระบรมศาสดาจึงไม่ได้ติดอยู่ในที่ใดพระอริยเจ้าทั้งหลายไม่ได้ติดอยู่ในรูปไม่ได้ติดอยู่ในอรูป เพราะไม่ได้ไม่ติดอยู่ในรูป เพ่งรูปเป็นอารมณ์ก็เพ่งเฉยๆ เพ่งอรูปเป็นอารมณ์ก็เพ่งเฉยๆแต่ไม่ติดอยู่